สวัสดีครับแม่พี่น้องนะครับ แฟนเพจนะครับ ชุมพลบุรีทันข่าว พอดีผมมาเจอคุณยายเนาะ คุณยายเลี้ยงวัวตามทางเนาะ ก็อยากให้รถใส่รถใส่ถนนเนาะ ด้วยความระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าน้ำมันท่วมพื้นที่หมดเนาะ ก็น่าเห็นใจผู้เลี้ยงวัวเนาะ สิเกี่ยวแต่หญ้ามันก็บ่ไหว แม่นบ่ยาย เนาะ เมื่อยบ่ครับเลี้ยงงัว <laughs> เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ คุณยายเลี้ยงงัว มันเลี้ยงสองคอกเท่านี้ติครับ ทั้งอื่นไปเลี้ยงกันสองคนเท่านี้ติครับ อ๋อ งัวน้อยขังคอกได้ ยายอยู่บ้านใด
ก็เลยปล่อยมา
ฮะ อ๋อ บ้านโนนกลาง วัดพระปลอดสารพิษนี่ติ จักโตนี่ทั้งหมดครับนี่
อยู่นี่มันประมาณ 40 กว่า รวมทั้งหมดมัน 57 แล้ววะ
อ๋อ เอ้า ผมถามแนวเลี้ยงนำทางนี่มันยากบ่ ระวังรถเขาเนี่ย
ก็ระวังรถอยู่ แต่ว่าคนเขาอันคอยมาเขาก็มีมารยาท เขาก็ด่าให้ เขาก็คอยไป คนมาไวนี่เขาเสียวขี้เขาสิไปร้านเขาก็ยาก
เออ อยากสิฝากหยังบ่ ฝากบ่ ฝากคนขับรถในเส้นนี่บ่
ฝากในคนเส้นนี่ล่ะ ให้เบิ่งให้ช่วยแหน่ ว่าซั่น เวลามาเห็นงัวก็ค่อยๆ ไปแหน่ ทางนี้ก็เกิดว่ามันหมายถึงว่ามันขวางมันหยังก็สิค่อยลัดให้ได้นะ
ครับผม
มาไวจังซี่ก็ลัดให้บ่ได้
ย้านมันเกิดอุบัติเหตุเนาะ
ย้านเกิดอุบัติเหตุก็บ่ดีทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะ
เนาะ อย่างนี้คุณยายฝากเนาะ คุณยายบ้านโนนกลางบอกว่าขับรถเส้นเมืองบัวแคนดง
แคนดงค่ะ
เมืองบัวแคนดงนี่ก็ฝากละกันเนาะ เพิ่นเลี้ยงวัวประมาณ 40 ตัวสองยายนั่น ค่ะ ยายหนึ่งเราบอกว่าเราฮ้อนก็เมื่อยก็เมื่อย แล้วว่ามันหาหม่องเลี้ยงยากหลาย
แม่น
บ่ได้พักได้เซา ย่างอยู่เบิดมื้อว่าซั่น
ย่างอยู่เบิดมื้อ
ย่าง
ยามก็แลงมันจังกินหญ้า
เพราะว่ามันบ่มีหม่องกิน
แม่น
ลงน้ำบ่ได้ก็จะไปกินไสเนาะ งัวมันหลายโต
ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากมาเลี้ยงซี่ดอก
ก็ขอ
ไปนอนจังซี่ก็ยุงหลาย แล้วก็บ้านน้อยไซงามเขาก็มาเลี้ยงคือกัน คนละ 10 20 ตัวมันก็หลายเจ้า มันก็หลายเองเนาะ
ก็คือขอกันเนาะ
ค่ะ ขอแน่
ช่วงน้ำท่วมจังซี่ เออ หน้าแล้งก็บ่ให้ยากนำดอกแม่นบ่
หน้าแล้งก็บ่ได้ให้ยาก บ่รบกวน
แต่หน้านี่ก็ขอให้พี่น้อง
เออ
ใส่รถใส่ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าวัวหลายตัวประมาณ 40 ตัวเลย อีกอย่างช่วงนี้น้ำก็ขึ้น น้ำขึ้นแฮงบ่มื้อนี้
ขึ้นแฮงค่ะ ขึ้นแฮง
ขึ้นแฮง นายายเป็นจังได๋ครับ ท่วมบ่
นายายนี่ก็นี่เด้นี่ ปานแดงนี่ล่ะท่วมแล้วนี่
ท่วมแล้ว
ท่วมแล้ว
โอ้ ตะละโตนสาดเนาะ ยามท่วมก็ท่วมเอา ท่วมเอา
น้ำท่วมเอาก็ท่วมเอา เขาซอยเขาก็ซอยแค่อันรายละพัน เขาให้ 10,000 เคยได้ 20,000 ก็บ่ได้
ก็ธรรมดาก็ดีแล้วครับที่เขาซอย เออ
ดีกว่าเขาบ่ให้
แม่น แม่นครับ มื้อนี้เก็บภาพบรรยากาศคุณแม่เนาะ เพิ่นก็บอกขอร้องเนาะ คนใช้รถใช้ถนนนะครับ ใช้รถใช้ถนนที่เส้นเมืองบัวแคนดงเนาะ กะเพราะว่าคุณยายก็เพิ่นอันนี้นะครับ เพิ่นว่าเลี้ยงนำทางมันบ่มีหม่องเลี้ยงครับ เพราะวัวหลายโต เกี่ยวหญ้าก็บ่ไหวดอก เกี่ยวหญ้าคู่ <laughs> ปกติเคยเกี่ยวหลายปานใดครับ คุณแม่
ปกตินี่ขี่รถปั่นเกี่ยวรถไถนาหนึ่ง แล้วก็เอาเฟียงแหน่ แต่ว่าสมัยที่ว่าน้ำท่วมหลายก็เกี่ยว มันก็บ่มีหม่องเกี่ยว เพราะว่ามันน้ำมันหลายในกันแท้ทั้งโคกเขาน่ะ ต้องเอาอันผายางลากเอา สมัยปีเท่าไหร่ 66 บ่
ครับผม
หกไหนที่ว่ามันท่วมเข้าบ้านนะ